ชาวราศีกันย์นะครับกับดวงชะตานะฮะครึ่งปีหลังนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเงินกับงานหลักๆครับเงินงานและโชคลาภครับ3อย่างนะครับมันจะมีโชคมีลาภอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะเริ่มที่เรื่องของการงานก่อนนะครับมุมดาวดาวพฤหัสโคจรเล็งคนราศีกันย์นะครับให้โชคให้ลาภแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะฮะและดาวพฤหัสนะครับเขาเรียกว่าเจ้าเรือนนะครับหรือว่ามาจากภพพันธุนะฮะแล้วก็ดาวพฤหัสนะครับเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิด้วยนะครับแสดงว่า โดยทั่วไปเขาก็บอกว่า แฟนให้โชคให้ลาภนะครับหรือว่าคนที่เรารักนะฮะหรือว่าครอบครัวให้โชคให้ลาภนะครับแต่ผมมองว่าไอ้งานนี่แหละนะครับงานที่เราคุ้นชินคุ้นเคยนะครับหรือว่างานที่เราทำอยู่นี่แหละนะฮะเขาจะมีความคืบหน้ามีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ดาวพฤหัสโคจรเป็นเกษตราธิบดีเล็งคนราศีกันย์นะครับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาหรือคนที่เรารักคนที่เราเคารพนะครับคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในสายงานของเราอยู่นะครับเขาว่าส่วนได้ส่วนเสียบางทีอาจจะเป็นหัวหน้าส่วนหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าแผนกรุ่นพี่ใครที่ประเมินงานเราใครที่คอยนะครับให้ เรียกว่าดูแลเราโดยตรงนะครับนี่แหละเขาจะช่วยเหลือเราได้นะครับทำให้เรามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นหรือมีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นแล้วก็มีเงินที่สูงขึ้นเพราะว่าไม่ใช่มาแต่หน้าที่นะมันต้องมีเงินมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีถ้าใครที่แบบค้าขายนะครับก็จะขายดีนะครับในช่วงนี้เพียงแต่ว่านะครับถามว่าเหนื่อยเยอะขึ้นไหมโอ้แน่นอนครับดาวราหูโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาครับคือดาวภพอริโคจรเป็นมรณะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่2นะฮะดาวพระเสาร์นะครับยังโคจรในภพปุตตะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าโปรเจกต์ใดงานนะครับงานใดก็ตามนะครับที่ทำแล้วก็มันมีคนเข้าใจผิดด้วยนะครับระวังนะครับเราจะเป็นแพะนะครับจำไว้นะฮะอันนี้ขีดเส้นไว้นะในสายงานที่เราทำอยู่ได้ถ้าเราประมาทนะครับไม่ใช่ว่าต้องเจออย่างนี้ทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเผลอหน่อยจะเจอแสดงว่าคนราศีกันย์นะครับทำงานต้องละเอียดรอบคอบมากกว่าเดิมอย่าเชื่อใจใครมากกว่าเดิมเพราะว่าบางทีอาจจะมีคนทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วโยนมาที่เรา เราจะคนน่าจะยาวแล้วก็มีเครากลายเป็นแพะได้นะครับฉะนั้นช่วงขวบครึ่งปีหลังนี้ระวังงานรัดกุมเป็นพิเศษอย่าเชื่อใจใครแล้วก็ระวังเรื่องตัวเลขนะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยใครที่ทำงานสายตัวเลขถ้ามันหลุดตกหล่นแล้วเรามันต้องรับผิดชอบถูกไหมฮะแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบต่างๆที่เราทำอยู่อย่าใช้ไหว้วานที่เราคนที่เราไม่ไว้วางใจนะครับหรือคนที่ไม่เก่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องฝากไว้เลยนะฮะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้คุณจะเจอแน่ๆนะครับแล้วก็คนที่โยนความผิดนะครับแล้วก็คนที่เข้าใจผิดด้วยแล้วก็เราอาจจะโดนแบบ เหมือนกับรับน้องนะครับไม่ใช่รับน้องใหม่อย่างเดียวนะฮะคืออาจจะโดนลองของประมาณนี้ครับจากนั้นช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยตื่นเต้นมากนะครับในการทำงานเพราะว่ามันต้องระวังคนแล้วก็ระวังงานแล้วก็ระวังไอ้ตัวเนื้องานไม่พอนะครับบางทีมันต้องมีความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นและก็แน่นอนครับว่ามีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแปลว่าอาจจะเจอแบบรับน้องตำแหน่งใหม่ก็ได้หรือว่าสถานที่การทำงานใหม่ๆก็ได้นะครับงานมั่นคงขึ้นนะครับข้อดีคือเขาว่างานมั่นคงขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่างานมั่นคงคือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงของงานนะครับไม่ครับสำหรับคนที่กำลังจะย้ายงานนะครับก็ต้องย้ายไปตามปกติแต่ว่างานใหม่ดีกว่าเก่าแสดงว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆก็ตามในช่วงขวบนะฮะครึ่งปีหลังนี้นะมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้หน้าที่การงานเรามั่นคงขึ้นนะครับฉะนั้นอย่ากลัวความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมมองว่าเปลี่ยนเถิดนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะแล้วก็ดาวมฤตยูก็จะย้ายไปอยู่ในภพสุภะนะครับแสดงว่าคุณอาจจะมีงานที่สัมพันธ์กับต่างประเทศเพิ่มขึ้นงานที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นงานที่ต้องเดินทางบ่อยขึ้นงานที่พบปะผู้คนนะครับมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยมันเลยทำให้การเงินนะครับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะครับเนี่ยจังหวะดีขึ้นนะครับมีภารกิจหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นดาวพระเสาร์โคจรในภพปุตตะนะครับเป็นเกษตราธิบดีแปลว่างานหนักขึ้นกว่าเดิมเวลาทำงานเยอะกว่าเดิมนะครับอันนี้แหละที่น่าสนใจนะครับสมมุติว่าคุณทำงานตั้งแต่8โมงเช้านะครับเลิก4โมงเย็นยกตัวอย่างนะฮะคุณอาจจะต้องทำงานเร็วขึ้นกว่าเดิมหรือว่ากลับบ้านมืดกว่าเดิมนะครับเลิกซะ5โมง6โมงกลับบ้านทุ่มนึงอะไรเงี้ยนะครับคือมันจะเจออารมณ์แบบนี้บ่อยขึ้นคุณก็ต้องเตรียมความพร้อมแหละว่าโอเคนะหน้าที่การงานเยอะขึ้นนะเวลาการทำงานเพิ่มขึ้นเฉยเลยนะแล้วก็พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งนะครับได้มากกว่าเดิมด้วยแน่นอนนะครับมีคนโปรโมทหรือว่ามีคน support มีคนดูแลนะฮะแล้วก็มีเรื่องของศัตรูนะครับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนี่คือสิ่งที่จะเจอแน่นอนนะครับคุณได้เตรียมความพร้อมไว้นะฮะดวงเด่นขึ้นแหละนะแล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับในช่วงขวบครึ่งปีหลังนี้ดาวการเงินนะครับ มีแนวโน้มนะครับแน่นอนว่างานอย่างที่บอกครับว่างานมันหนักขึ้นมันก็มีผลตอบแทนนะครับที่เข้ามามากขึ้นกว่าเดิมนะครับแถมวงเล็บให้อีกนะฮะมีเรื่องของเงินพิเศษด้วยฉะนั้นมันจะมาจากใดบ้างนะครับมาจะได้มาอย่างนี้นะครับอย่างแรกเลยคือ คนนึงนะครับคนใช้ไว้วานคืองานจ็อบพิเศษคือสมมติว่าคุณทำงานอะไรอยู่แล้วมีคนใช้ไว้วานทำให้นิดหน่อยซี่นะครับมาช่วยเขาหน่อยซี่นะฮะหรืออาจจะเป็นทำงานนอกเวลาก็ได้ครับหรือบางคนอาจจะค้าขายนะเรามีจ็อบพิเศษเราค้าขายออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่ามีลูกค้ามากขึ้นกว่าเดิมหรือบางทีคุณอาจจะเปิดตลาดมากกว่าเดิมเลยทำให้มีลูกค้ามากกว่าเดิมก็ได้เพราะว่างานมันเยอะขึ้นนะครับสายงานเห็นชัดเจนมุมดาวเห็นชัดเจนมากว่าเราใช้เวลาไปกับงานในครึ่งปีหลังมากกว่าครึ่งปีแรกเยอะ มีผู้ใหญ่สนับสนุนหรือผลักดันแล้วก็ทำให้เรากดดันเยอะและเราจะเจอแรงกดดันนะครับจากผลงานจาก การประชุมนะครับจากผู้ใหญ่นะครับจากหัวหน้าก็ได้ครับกดดันนะครับเรื่องการเร่งสปีดผลงานเรานะครับมากขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วก็เราก็จะทำได้แล้วผู้ใหญ่ก็จะโปรโมทแล้วเราก็จะถูกเพ่งเล็งนะครับให้มันเรียกคนหมั่นไส้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะได้เงินต่อเดือนเพราะว่าเรามีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นก็ได้โปรโมทหรือว่าได้จ็อบพิเศษมันก็มีเงินเยอะขึ้นและเราก็จะมีศัตรูเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าคนหมั่นไส้เราเพราะว่าเราตำแหน่งสูงขึ้นหรือว่าหน้าที่การงานความรับผิดชอบเราดีขึ้นคนก็จะหมั่นไส้อิจฉาริษยาเรามากขึ้นและเราก็จะหงุดหงิดมากนะครับแล้วก็เราก็จะรำคาญว่าทำไมงานโอเคนะมันก็เริ่มดีขึ้นแต่คนคนนี้ไม่ดีทำไมเพื่อนร่วมงานไม่ดีหัวหน้าไม่ดีเนี่ยจะเจอแบบนี้ครับไม่ใช่หัวหน้าไม่ดีคือแรงกดดันนะครับหนักขึ้นกว่าเดิมแล้วเราก็ไม่รู้ทำยังไงเราก็ต้องมาดูดวงชะตาว่าแต่ละวันดูนัดกันรายวันว่าชีวิตเป็นไงเนาะนะครับเดี๋ยวต้องระมัดระวังอะไรบ้างเนาะนะฮะเนี่ยมันจะเป็นวนลูปแบบนี้นะฮะดวงดีขึ้นนะครับจริงๆคือดวงดีขึ้นครับไม่ว่าเรื่องของเงินกับงานนะครับ แต่ก็อย่างที่ต้องระวังเรื่องคนหมั่นไส้อิจฉาริษยามากกว่าเดิมแล้วก็ ระวังเรื่องของคนใส่ร้ายใส่ความด้วยนะครับ โชคฟลุกๆมีไหมครับถามว่าโชคลาภนะครับนี่มาเลยนะครับมาแล้วนะครับโชคลาภมาแน่ๆฮะใครที่แบบ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะบางคนแบบโอ้โหเสี่ยงทุกงวดเลยไม่เคยได้เลยนะครับไม่รู้โชคลาภไปไหนคนอื่นก็ได้หมดเลยนะฮะอะไรเงี้ยนะครับ บางทีเราก็ไปฝันนะครับแล้วก็ตีความฝันนะครับมันก็จะมีตามเลขนี้มา10งวดนะครับงวดที่11ไม่ได้ตามออกเฉยเลยนะฮะแล้วก็อย่างเงี้ยนะครับจะเจออารมณ์แบบนี้ไม่แล้วนะครับช่วงขวบครึ่งปีหลังจะมีข่าวดีเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับหรือว่าโชคลาภฟลุกๆก็ได้นะบางทีอาจจะโชคจากการค้าขายโชคจากการมีคนช่วยเหลือโชคจากเรื่องตำแหน่งโชคจากเรื่องของคนผลักดันแล้วก็มีจ็อบพิเศษเข้ามามากกว่าเดิมแล้วก็บางคนอาจจะมีเรียกว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับก็จะมีจ็อบพิเศษแล้วก็มีเงินรายได้พิเศษเข้ามานะครับฉะนั้นเงินงานดีขึ้นแน่นอนครับแต่โคตรเหนื่อยเลยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยมากๆนะครับบอกว่ายังผมห่วงเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยแหละก็เตือนไว้หน่อยแล้วกันนะครับว่าหาเวลาพักผ่อนด้วยนะ ถ้าหวังเงินจะได้เงินหวังงานมากขึ้นกว่าเดิมจะได้งานมากกว่าเดิมหวังว่างานจะเบากว่าเดิมอันนี้ผิดหวังนะครับนี่คือสิ่งที่เจอครับ โชคลาภนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือครับผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับมีคนที่ถ้ามีอะไรปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่คนที่รักคนที่เราเคารพคนที่เราศรัทธาคนผู้นั้นจะช่วยเหลือเราเต็มที่มากกว่าเดิมมันจะเป็นปีครึ่งปีแห่งคนผลักดันสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็อาจจะช่วยเหลือในยามที่เราคับขันนะครับมาทันเวลาดีกว่าช่วงครึ่งปีแรกครับ จบครับขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้เสมอสำหรับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับสู้ๆครับ